นี่นี่ตั้งไว้ก่อน
เอาหน่อยเอาหน่อย
นี่ดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน
ของไก่อะ
มองแขนพี่
ของไก่หน่อยตรงนิดนึง ตอก
พี่พิม
ดึงศอกไว้ดึงศอกไว้
ดูไว้ดูไว้
ร้อนจะโตร้อน
จะเจาะสู่ต่อที่มอสองมอไก่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มาเว้ย เดี๋ยว
ขึ้นพี่เนมนิดนึงขึ้นพี่เนมนิดนึง โอเค
ก็
เดี๋ยวดู โอ้ย
โอ้ยไม่ต้องขยายอะไรก็ได้
ว่ามันลงตั้งแต่ทีแรกแล้ว
อ๋อ พี่ก็ไม่บอก ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Arm Fight Thailand วันนี้ ทีเด็ดเลยครับเห็นว่าอาจจะตัวสูงไม่เท่ากันนะครับแต่ฝีมือไม่ธรรมดา พี่ฟิล์มอะไรจะพูดกับน้องหน่อยไหม
ก็งวดที่แล้วผมก็เอาไข่ไปกินที่บ้านนะครับทำไข่พะโล้ไป6ถุงนะครับผมงวดนี้ก็จะบอกว่า ถ้าน้องข้องใจอยากจะกินไข่บ้างพี่ก็จัดให้
นี่ นะครับวันนี้เราจะงัดกันข้างขวานะครับน้องเนมหนักเท่าไหร่
หนัก87ครับ
พี่ฟิล์มหนัก
75ครับผม
ต่อให้เลยต่อให้
12 กิโลครับ
สบายๆนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าพูดเยอะเจ็บคอไป ยกที่หนึ่ง อาบเลยไหมลูก อ๋อโอเค
คู่เดือดทั้งคู่แน่นอนนะครับ วันนี้ ห่างกัน 12 กิโลพี่ฟิล์มแบก 12 กิโล ดูว่าพี่ฟิล์มจะไหวหรือเปล่า อันนี้ถ่ายแล้วใช่ไหมพี่ พี่แนนอันนี้ถ่ายแล้วเนาะ
ก็
อุ้ย
1-0นะครับ
โอเค
บอกว่าจะให้ไข่เขา เอาไข่กลับไปอีกแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
ให้ต่อให้ยกแรกต่อให้
ข้อมือของพี่ฟิล์ม
ยกที่2แล้วนะ
ข้อมือของพี่ฟิล์ม
ต่อไม่ได้
คนนี้ ข้อมือของพี่ฟิล์ม
ใครเชียร์ตำรวจโดเนทมานะฮะ
ยัง
ของพี่เนมนิดนึง โอเค
ก็
ยัง
ยังนะครับยังนะครับยังนะครับ
ยัง
ยัง
ยังนะยังนะ
ยัง
เรียบร้อย
แล้ว
2-0ครับ จะให้ไข่เขาจะเอาไข่กลับไป2ใบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ยกที่3ครับ
ไหล
ข้อมือของพี่เนม โอเค
ไหลไหล
ไหล
ก็ นี่ตั้งไว้
เอาหน่อยเอาหน่อย
ดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน
มองแขน
ไก่พี่
ไก่หน่อยตรงนิดนึง
ตอก
พี่พิม
ดึงศอกไว้ดึงศอกไว้
ดูไว้ดูไว้
ร้อนจะโตร้อน
จะเจาะสู่ต่อที่มอสองมอไก่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย2-1
เอ้ย
มาเว้ย
4นะครับ 3-1นะครับ 2-1 โอ้ย
โอ้ ย2-1
2-1นะครับมา
เกือบ ได้แต้มฟรีแล้วนะครับผม
ครับไหลนะครับไหล
โอเค ข้อมือของพี่เนมฝั่งนี้ครับโอเคเดี๋ยว
ขึ้นไม่ได้เดี๋ยว
คืนที่ฟิล์มนิดนึง ไหลนะไหล ไหลไหล ไหล ไหลนะคืนพี่คืนฟิล์มนิดนึง โอเค
ก็
เฮ้ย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 
เอ้ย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 
ฟาวศอกครับฟาวศอก
เอาต่อครับ
ฟาวศอก
เอลโบ
2-1นะครับใช่ฟาวศอกแต่ว่าฟาวนะครับ
Elbow foul.
ฟาวหนึ่งนะครับ
เอาพี่เนม
ก็
โอ้
โอ้ย
ย
พูดไม่ผิด 3-1 จริงๆเดี๋ยวมาดูยกที่5กัน
เชโด
ยกที่5แล้วครับ
ยกที่5นะครับมาดูครับพี่เนกับพี่ฟิล์มคนไหนนะฮะ
ใช่
สีกันพอกันนะ
เอามือพี่เนม
ดูกัน
โอเคพอ
เป็นไง
ไม่กลางโคนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคืนพี่เนมนิดนึงคืนพี่เนมอีกนิดนึง
เดี๋ยว
โอเค
ก็
โอเคดูเรื่องครับ
โอ้ยโอ้ย
พี่ฟิล์มจะหมดแรง
โอ้เฮ้ยไม่ต้องขยายอะไรก็ได้
ไม่ใช่ เพราะว่ามันลงตั้งแต่ทีแรกแล้วไง
อ๋อ
อ๋อ
พี่ก็ไม่บอก 4-1ครับ 4-1 เดี๋ยวยกหนึ่ง
โอเค
ไปสองเซตย่ออีกรอบดิ
ยกที่ 6แล้วครับ อยากเห็นพี่ปีมาแต้มที่2หน่อย
ใช่อยากเห็นเซตย่ออีกอ่ะ
เซตยอเซตยอ
เอาหน่อยเอาหน่อยพี่
ต่อ center ได้ไหม center
ทำไมลูกศิษย์ตายยมทูตมันโดนทุกคนเลยวะ
ตายมมาทูต
เอามือนี้
มาดูกันมา
มือพี่เนมโอเค
พี่เบลพี่ฟิล์มครับตัวสุดท้าย
ก็
โอเค
โอ้
โอ้ย
ยมองทันไหมน่ะ
โอเครู้เรื่อง
รู้ว่า
เอ้
รู้นานเกินไปนะครับสรุปผล
นี่ โอ้โหครับ
สรุปผลนะครับก็เท่ากับวันนี้เป็น
เอ้ย
5-1 นะครับทำสกอร์มาได้1นะครับรอบที่แล้ว
ใช่
6-0 นะครับอย่าไปหาดูนะครับไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันนะครับ
รอบที่แล้วไม่ต้องไปหาหรอกอายเขา
แต่รอบนี้พัฒนาขึ้นนะครับผมได้1ไข่
แล้ว รอบนี้นะ
ไม่หนึ่งไข่ดิไข่สักหนึ่งเว้ย
รอบนี้ก็ได้หนึ่งแต้มก็ถือว่าดีครับผม
ไม่เป็นไร หนึ่งแต้ม
ถือว่าพัฒนามาให้กำลังใจตัวเองใช่
พี่เนมเป็นไงบ้างพี่เนมให้กำลังใจพี่ฟิล์มหน่อย
ก็
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ไม่ให้แล้วกูขิงต่อเลยไปกลัว
นี่
ดีขึ้นครับผมพูดแทนแต่ยังดีไม่พอ
เด็ก โอเคครับงั้นวันนี้เราก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้มีใครอยากมางัดข้อกับพวกเราหรืออยากเห็นใครมางัดข้อกัน ทิ้งไว้นะครับคอมเมนต์นะครับ Armfight Thailand วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย